สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องตะวันนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบ เป็นเลขดับบน เลขดับล่าง ของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกแปด นะครับ สำหรับหน้าแรกนะครับ สไลด์แรกเป็นเลขดับหลักร้อยและหลักหน่วยบน ของแอดเฉินหลง เจ เค ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา หลุดไปทั้งสองงวดเลยนะครับ งวดแรกก็ให้หลุดที่หลักหน่วยบน ส่วนงวดล่าสุดให้หลุดที่หลักร้อยบนนะครับ หลุดที่เลขสอง ส่วนเลขแปดสามารถดับผ่านได้ทั้งสองหลัก สลากกินแบ่งรัฐบาลออกสองสี่หก สำหรับวันนี้แอดเฉินหลง เจ เค ให้สาม ให้สาม ดับที่หลักร้อยบน และให้ดับที่หลักหน่วยบนนะครับ ให้สามดับทั้งสองหลัก ก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยและหลักหน่วยบน รอบนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลัก ของแอดเฉินหลง เจ เค เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ในงวดล่าสุดให้สามดับล่าง สลากออกเก้าหนึ่ง สามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดเฉินหลง เจ เค ให้สาม ให้สาม ดับล่างทุกหลักนะครับ ให้ดับที่หลักสิบและหลักหน่วยล่าง จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาล่าง เป็นเลขดับของแอดชนะพล ในงวดที่ผ่านมาแอดชนะพลไม่ให้มานะครับไม่ได้ให้เลขดับล่างมา แต่ถ้าเราย้อนไปดูในสี่งวดที่ผ่านมานะครับ ดับล่างหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปด ส่วนอีกสามงวดดับผ่าน สำหรับงวดนี้แอดชนะพล ให้สองให้สองดับล่างทุกหลักนะครับ สองไม่น่ามาในสองตัวล่าง หลังจากที่ดูเลขดับล่าง รอบนี้มาดูดับแต้มล่างกันนะครับ ซึ่งจะนำแต้มล่างไปเจาะเป็นเลขดับสองตัวล่างของแอดชนะพล แอดนำสถิติมาให้รับชมเพียงหนึ่งงวดนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้ห้าดับแต้มล่าง ออกเท่ากับแต้มศูนย์สามารถดับแต้มล่างผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดชนะพล ให้แต้มศูนย์ให้แต้มศูนย์ดับแต้มล่าง เลขดับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง แปด แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สี่ ห้า หก สี่ ห้า ห้า นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลัก ซึ่งเป็นเลขดับบนของแอดระเด่นนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้หนึ่งดับบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลัง ดับบนผ่านมาแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดนะครับ ดับผ่านมาแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดติดด้วยกัน สำหรับงวดนี้แอดระเด่น ให้หนึ่งให้หนึ่งดับบนทุกหลักนะครับ ให้หนึ่งดับบนเหมือนในงวดที่ผ่านมา จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักอีกหนึ่งแอดนะครับ สาม ดี คัดดิจิต ซึ่งเป็นเลขดับบนของแอดลิมู ในงวดที่ผ่านมาให้เก้าดับบนดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับบนหลุดไปสองงวดนะครับ และสามารถดับผ่านได้สิบสี่งวด รวมทั้งหมดเป็นสิบหกงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอริมูให้ห้าให้ห้าดับบนทุกหลักนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบนกันนะครับ หรือว่าไม่น่ามาในสองตัวบนของแอดนาคิโน ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมาสามารถดับหลักสิบหน่วยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ซึ่งในทั้งสองงวดให้ห้าดับที่หลักสิบหน่วยบนดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ให้สี่ให้สี่ดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ สี่ไม่น่ามาในสองตัวบน ถ้าชอบสี่ก็นำไปวางไว้ที่หลักร้อยบนนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบหน่วยบน สำหรับชุดนี้เป็นดับแต้มสองตัวบนนะครับ ให้ ชุดดับสองตัวบน สิบชุดด้วยกันไปและกลับของแอดนาคิโนเหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาสลักออกเท่ากับแต้มศูนย์สามารถดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับชุดสองตัวบนผ่านมาแล้วทั้งหมดสี่งวดนะครับ ดับผ่านมาแล้วสี่งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ให้แต้มสามให้แต้มสามดับแต้มหลักสิบหน่วยบน เลขดับก็จะมีศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด เจ็ด หก แปด ห้า เก้า สี่นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับเป็นเลขดับสองตัวล่าง ของแอดมามุนนะครับ ถ้าแอดออกชื่อผิดก็ต้องขอโทษไว้ก่อนนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้สามดับล่างสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างผ่านมาแล้วทั้งหมดหกงวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมาแล้วหกงวด สำหรับงวดนี้ให้สี่ให้สี่ดับล่างทุกหลักนะครับ สี่ไม่ควรมาในสองตัวล่างในงวดนี้ จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับ ซึ่ง ให้สูตรเลขดับล่างมาทั้งหมดแปดสูตรด้วยกันนะครับ ถ้าเอาเลขดับทั้งแปดสูตรมาจับชน ถ้าเลขดับตัวไหนที่เกินสองตัวก็จะเป็นเลขดับล่าง งวดที่ผ่านมาให้สามกับสี่ดับล่างดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างผ่านมาแล้วทั้งหมดสิบสี่งวดติดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แอดเทพบรรลือ ให้สองแปดเก้าให้สองแปดเก้าดับล่างทุกหลัก จากนั้นมาดูดับแต้มบนกันนะครับ ดับแต้มหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนของแอด Mook งวดที่ผ่านมาให้แต้มศูนย์แต้มเก้าดับแต้มบน สลักออกเท่ากับแต้มสองสามารถดับแต้มบนผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังสิบเจ็ดงวดที่ผ่านมา ดับแต้มบนหลุดไปสองงวด ดับผ่านได้สิบห้างวด สำหรับวันนี้แอด Mook ให้แต้มหนึ่งแต้มสามให้แต้มหนึ่งและแต้มสามดับแต้มบนนะครับ หลังจากที่ดูดับแต้มบน รอบนี้เป็นดับแต้มหลักสิบหน่วยบนนะครับดับแต้มสองตัวบนของแอด Mook เหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาให้แต้มสองและแต้มห้า สลักออกเท่ากับแต้มศูนย์สามารถดับแต้มหลักสิบหน่วยบนผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับแต้มผ่านมาแล้วทั้งหมดห้างวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมาแล้วห้างวดติด สำหรับวันนี้แอด Mook ให้แต้มสามและแต้มห้า ให้แต้มสามและแต้มห้าดับแต้มหลักสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิประดับ อี พี ที่สิบมีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ถ้าท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ให้กำลังใจช่องนะครับ ให้กำลังใจแอด ทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าขอบคุณให้กับช่องให้แอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อน โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ